โอ้ลงหินในร่มครับ ตากหินไม่แห้งครับ แต่ว่าถ้าแห้งแล้วนี่แน่นดีเลยแบบนี้ สวัสดีแล้วกันทักทายพี่น้องครับ ก็ งานถนนลูกรังครับ 1,600 เมตร แต่ว่าส่วนนี้มันอยู่ใน ร่มครับอยู่ในสวนยาง โอ้ ฝนตกมาใส่แล้วก็มันไม่ค่อยแห้งครับ ก็ดีไม่ต้องมิกน้ำครับ ได้เลยนี่ เหยียบสัก 3-4 รอบ น่าจะได้การเลยแหละ แข็งเป็นแข็งเลย บดเสร็จขอแค่ฝนอย่าเพิ่งลงนะครับอย่าเพิ่งลงเม็ด อย่าตกใส่ ก็ตากแดดสักวันหนึ่งเนี่ยถ้า ตากแดดตากลมสักวันหนึ่งเนี่ยโอ้โหผมว่า แข็งเลยแบบนี้ ก็เหมือนมิกน้ำเลยแต่ว่ามิกน้ำแฉะมาหน่อย <laughs> แต่ติดล้อหน่อยๆครับ แล้วบดเราก็แน่นแน่นอยู่แน่นอยู่ครับแบบนี้ไม่เป็นไร ได้ มันลอยวะ เท่าไรหรอวะ อันนี้สั้นละเอียดวะ มันสั้นแห้งวะ
แห้งเลย แต่น้ำมันนั่นละ แม่เป็นต้องเปลี่ยนของออกไปมันดีแฮะ
เดี๋ยวมันก็แน่นอยู่ครับ ได้การอยู่หรอก พอดีรถมัน ไม่ค่อยวิ่งครับ เครื่องมันร้อน พอมันร้อนเสร็จมันไม่วิ่ง แต่ผมทำการเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกไปแล้ว หายแล้วบอกอาการหายแล้ว เดี๋ยวเอาออกให้ ไล่เกรดไล่บทดีๆครับ ติดแค่มันล่มอ่ะ เราก็ไล่บดไป เดี๋ยวก็เรียบครับ โดนแดดหน่อย โดนลมหน่อย เดี๋ยวก็แห้ง ควันก็ไหลเหมือนเดิมมาแหละ ไม่จบ สงสัยต้องพาไปหาปลาเราแล้วมั้งนี่ <laughs> เกรดมีเก่าครับ อาจารย์กีครับ ว่างเว้นจากการขับแมคโคร <laughs> ว่างเว้นจากการขับแมคโครก็นี่แหละ รถบด ก็มีการก็ต้องช่วยกันครับ ไม่มีตังค์จ้างเยอะแยะมากมายครับ งานมันไม่เยอะ ช่วยกันไปครับ แต่ถ้ามันแห้งหน่อยนึงนี่จะโอเคเลย อันนี้ก็ถือว่าน้ำมันเยอะ เยอะไปหน่อย เราไม่ได้มิกกับเทวดามิกให้ <laughs> ฝนตกครับ อันนี้ไม่ใช่ทางเรานะ เรามารับจ้างครับ แต่เราทำให้มันดีที่สุดเลยแหละ เราพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ไว้เก็บงานครับ เอา เก็บสักสามรอบสี่รอบเนี่ยน่าจะรู้เรื่องครับ แน่นอยู่หรอก แดดกำลังออกครับ ไปเรื่อย เนี่ยถ้าพื้นที่มันมีแดดแบบนี้นะครับ มันก็มิกเสร็จเนี่ย บดอัดเสร็จเนาะ มันก็จะแน่น มันก็จะแข็งครับ ขอแต่เทวดาฟ้าฝน ขอให้เป็นใจจักหน่อย <laughs> เส้นเดียวกิโลกว่าไม่เสร็จครับ โอ้ ไม่เสร็จ จนจะ 4 โมงเย็นแล้ว เอา พ้นไม่พ้น พ้นอยู่ มาเก็บขอบอีกสักหน่อย เอาให้สวย เอาให้งามครับ เก็บไว้ครับ ซ่อมมาก็ยังไม่ดีครับ ต้องเก็บงานอีกเยอะอยู่สำหรับรถเกรดนะครับ แต่ก็เอา ตอนนี้ก็พอใช้ได้ไปก่อน หมดไปเยอะแล้ว <laughs> เราไปดูข้างนอกที่บดเสร็จครับ เกรดเสร็จเนาะ ก็ถือว่าสวยนะครับ ถือว่าโอเคอยู่สำหรับทางลูกรังบ้านๆนะ งานอบต.นะครับ สเปคไม่สูงมาก เหมือนของทางหลวงขนาดนั้นนะครับ งบซ่อมแค่หลักหมื่นมั้ง หมื่นหรือแสนนี่แหละ <laughs> หมื่นหรือแสนต้นๆนี่แหละ ผมจำไม่ได้ มันไม่ใช่โครงการตัวเองนะครับ เหมือนฝั่งทางนี้เนี่ย แดดมันส่องถึงครับ อันนี้เนี่ย บดอัดได้เนียนแล้วนะครับ บดอัดได้งามแล้ว ฝั่งโน้นน่ะ ถ้ามันโดนแดดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ เอา ก็มาลุ้นกันครับว่าแดดจะไปเผามันหรือเปล่า ให้มันแห้งหรือเปล่า ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปช่องอุบลดั้มซิ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube และทางเพจครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ โชคดี มีชัยอำลาพรากจากครับพี่น้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ